รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ๊ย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 อันนั้นยอมยอมยอมทำไม่ได้ ยืนมาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจ้าจ๋ากับพวกเราค่ะ นี่คือรายการ
สมาคมเมีย
อ้าววันนี้อยู่4คนนะคะเพราะว่าเมียไม้เลื้อยนั้นภารกิจจะกระดิวจะกระเดียมจะกระตุ๋ยอยู่กับสามี
นางยังที่เมืองนอกกับฝาละมีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปดู IG ของนางได้เลยนะคะเพราะว่าโชว์แต่ละรูปนี่หวานเวอร์
สามีภรรยาคู่นี้ทำงานหนักมากค่ะ เวลาเจอกันเขาก็เจอกันน้อย พอเวลาพี่คลิปมีเวลาว่างเนี่ยเขาต้องรีบจัดทริปพาคุณภรรยาเมียจ๋าเนี่ยนะ ไปสวีทหวานแหววกันนะคะถามทุกคนดีกว่า ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยเคยแยกกับสามีจ๋านานที่สุดกี่วัน
10 วันร้องไห้ทุกวันเลย
จริงเหรอ
เล่นละครไง พอโทรมาก็แบบ <laughs> พอวางสายเสร็จออกข้างนอก
ละลา
ของพี่3 วันมากสุด
หนูก็3วันเท่าพี่ตั๊ก
เอาเหรอ
3วันก็ทรมานใจจะขาดอยู่แล้วเป็นห่วงไปหมดเลยว่าจะ
จริงเหรอ ฉันนี่เกือบกิ้งบนที่นอนอุ้ยกูได้นอนบนเตียง6 ฟุตคนเดียวแล้ว
อย่าพูดออกอากาศไปเขาดูอยู่เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
แต่คนนี้นี่สิ
นี่กี่วันคะ
6 เดือน
พูดเป็นเล่น
ฉันแต่งงานปุ๊บวันรุ่งขึ้นสามีฉันไปซาอุเลย
ว้ายพิมพาพลสิริ
ใช่แล้ว
ไปทำอะไรอ่ะ
ทำงานนั้นสามีต้องไปทำงานที่ซาอุ
ไอ้นี่
เป็นเมียซาอุ
ฮิตมาโอยาช้ำหนักผัวรักไม่เคยส่งเงินส่งไป
แต่เขาก็มีนัดเจอกันใช่ไหม
มีทุก6 เดือนก็จะมีหยุด2 สัปดาห์ค่ะ
แต่แขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ย
ค่ะ
คนนี้อีกเหรอหนักยิ่งกว่าพี่แหม่มอีก
ยังไงคะ
โอ้โหนี่นะเขาแต่งงานอาทิตย์แรกเนี่ยยังไม่ได้ทันแบบไปฮันนีมูนอะไรเลยนะคะสามีเก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเมืองนอก5 ปีเลย
เป็นหนูหนูเลิกนะใช่อยู่ๆเพิ่งแต่งงานอ่ะแล้วไปเลยคือแต่งสักปี2 ปีแล้วค่อยไปอย่าง
ก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราคุยเขาสิเดี๋ยวคุยเขาสิ
มานัดเจอกันเลยค่ะ
เอาเลยค่ะไปเจอกับเขาเลยนะคะคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กเขาบอกว่าพี่เนี่ยนะทิ้งภรรยาที่เพิ่งแต่งงานไว้เมืองไทยคนเดียวแล้วบินไปต่างประเทศ5 ปีจริงๆเหรอพี่
นานมากเลย
ตอนแรกจะไป4 เดือนเอง
โกหกเขาว่าสิพี่
ไม่ก็สงสารประธานสโมสรเขาบินมา
พี่สงสารเขาแล้วพี่ไม่สงสารเมียพี่
ไม่ <laughs> ก็สงสารแต่ด้วย
ตามสัญญาเรา
ตามสัญญาเราผู้ชายนะครับก็คือเรารับปากเขาแล้วก็กะว่าจะไปตอบแทนเขา
4 เดือน
สัก4 เดือน
พี่ตอบแทนเมียพี่ตั้ง5 ปีเนี่ย
ไม่ก็แบ่งหน้าที่กันอยู่ เราไปทำงานหาเงินเราเหนื่อยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เหนื่อยเหรอ
เพราะว่าเป็นเมียนักกีฬานะคะต้องอดทนโดยเฉพาะนะคะกับคุณซิโก้เนี่ยฟุตบอลคือชีวิตของเขาเลยเมียจ๋าต้องเข้าใจนะเข้าใจยังไงช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
สมัยพี่ซิโก้นะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักศูนย์หน้าจอมตีลังกานะคะพี่ยิงได้ปุ๊บตีปั๊บ
พี่เคยตีละวุดปะ
นักกีฬาเขามี flexible
มันจะลอยเองมันจะลอยเอง
เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
พี่โก้เล่นตั้งแต่ 7-8 ขวบคุณพ่อคุณแม่ซื้อลูกบอลให้ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ซึมซับทีนี้ก็เด็กต่างจังหวัดนะส่วนใหญ่ก็มีลูกหนึ่งก็เล่นกันทั้งหมู่บ้านทั้งโรงเรียนนะก็แค่สนุกสนานเฉยๆแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มจะถนัดนะก็ตั้งใจใฝ่ฝันอยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วพี่ติดทีมชาติอายุเท่าไหร่
เข้ามากรุงเทพตอนอายุ 17-18 นะครับก็เริ่มติดเยาวชนทีมชาติแล้วตอน 18 นะครับพอฝันสำเร็จแล้วปุ๊บก็คิดว่าโอเคฮะแต่ที่ไหนได้ก็ไล่มา
ลากยาว
15 ปีจาก 18 ก็ติดมาเรื่อยนะครับ
พี่โก้เนี่ยแขวนสตั๊ดไปหลายปีเหมือนกันวันนี้เพิ่งได้มีโอกาสกลับมารับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งในฐานะเฮดโค้ช
ครับ
เป็นเพราะอะไรถึงกลับมารับใช้ชาติไทยกันอีกครั้ง
ตอนแขวนสตั๊ดตอนนั้นอายุ 34 นะครับปี 2007
อ้าวตอนนี้ 50 แล้วเหรอ
ไม่ถึง <laughs> ตอนเลิกเล่นปุ๊บเนี่ยก็ผันตัวเองจากผู้เล่นก็มาเป็นโค้ชผู้ใหญ่ให้โอกาสก็เรียกเข้าไปเป็นโค้ชทีมชาติ ก็เลยคิดว่าน่าลองดูนะก็เลยเข้าไปก็ทำยังไงจะให้ทีมชาติไทยกลับมาเป็นแชมป์ซีเกมอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วก็รับงานไปก็ได้แชมป์ซีเกมที่พม่า
ส่วนเอเชียนเกมที่เพิ่งผ่านมาต้องบอกว่าถึงจะไม่ได้เหรียญอะไรกลับมาแต่ได้หัวใจคนไทยทั้งชาติเลย
เป็นโค้ชที่ดุไหมคะ
ไม่ดุไม่ดุแต่พี่พยายามวางกรอบให้เด็กๆนะครับว่าเวลาเราทำทีมฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีกฎมีระเบียบมีวินัยเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าเด็กไทยเก่งนะแต่ขาดวินัยเราก็พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพยายามตีกรอบว่าเมื่อไหร่คุณมาเป็นทีมชาติปุ๊บเนี่ยคุณไม่ได้เอาหัวใจคุณไปคนเดียวนะแต่เป็นหัวใจทั้งประเทศนะไปลงในสนามเนี่ยจะต้องทำยังไงทำให้ตัวเองมีความสุขมันง่ายนะ แต่ถ้าทำให้คนทั้งประเทศมีความสุขมันยากอันนี้ก็พยายามบอกน้องๆ
ทั้งหมดที่ฝึกมาต้องได้ใช้ในวันที่แข่ง
ใช่
เนาะวันนี้เรามีนักกีฬา2คนรวมทั้งชับปุยด้วยจะพูดถึงโค้ชคนนี้ยังไง
อยากดู
หน้าจอเลยหน้าจอ
I heard about him that he was one of the best striker from Thailand, and yeah, and then when I meet him first time, he was really friendly and it was great. That he chose me for SEA Games was, I have to say thank you, but I feel that he Support me every time, he believe in me, and when a coach do this and you feel this, you feel you have a good feeling and you can show and help the team in every situation, and thank you very much. ขอบคุณครับ
คือพี่โก้ก็ไม่ได้เป็นคนที่ดุอะไรมากมายเด็กทุกคนก็ให้ความเคารพเชื่อฟังแล้วก็รู้สึกเกรงใจมากกว่า เรื่องระเบียบวินัยคือเสื้อในกางเกงตลอด เขาต้องการให้ภาพลักษณ์ออกไปดูดี เพราะว่าในเมื่อเราเป็นตัวแทนของคนไทยตัวแทนของประเทศชาติเนี่ยก็คือเหมือนอยากจะให้มีระเบียบวินัยในการแต่งตัว แล้วก็ตรงต่อเวลาครับตอนซีเกมปีที่แล้วเหมือนจะเป็นนัดชิงชนะเลิศแบบนั้นมันค่อนข้างกดดัน เพราะว่าคือเหมือนเราก็ต้องการเป็นแชมป์ด้วยพี่โก้เขายกตัวอย่างมาว่าลองกั้นหายใจ สัก3 นาที ทุกคนก็ลองทำดู แต่พอเหมือนทำได้ไม่ถึงนาทีก็ไม่ไหวแล้วเขาว่าก็เหมือนเปรียบเทียบว่าแค่กั้นหายใจเนี่ย3 นาทีเนี่ยยากนะกับการแค่ลงไปเล่นฟุตบอลทั้งที่เรายังมีลมหายใจอยู่แค่นี้ก็ ไม่มันง่ายกว่าการต้องเยอะครับผมมันก็ไม่มีสิ่งใดที่น่ากลัวเป็นไอดอลสำหรับผมคนหนึ่งที่เหมือนอยากจะเจริญรอยตามครับผมขอบคุณพี่โก้สำหรับโอกาสที่มอบมาให้ผมทั้งตอนซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมในครั้งนี้ครับผมก็ ยังไงดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่โก้ครับผมแล้วก็ หวังว่าจะได้ร่วมงานต่อไปครับผมขอบคุณครับ
คุณเคยได้ยินนะคะที่บอกว่า บอลไทยจะไปมวยโลกเขาบอกว่านักเตะทีมของชาติเราคือแบบอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่จะทำยังไง
คือมันเติบโตมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะเพราะว่า ของเราเนี่ยมวยไทยเนี่ยเด็กไทยเนี่ยต่อยมวยกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้พอมาเห็นวงการฟุตบอลเราแล้วเวลาแข่งเนี่ยไม่ยอมรับคำตัดสินบ้าง หรือเวลาโดนเตะปุ๊บก็มีออกหมัด
อา
การพอเป็นระดับที่สูงขึ้นพอมาเล่นทีมชาติปุ๊บเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ปุ๊บก็ไปต่อยโดนใบแดง แต่ทีนี้เวลาเสียหายมันเสียหายของประเทศชาติ เวลาเราดู scoreboard ใช่ไหม มันไม่ใช่ทีมซิโก้ไม่ใช่ทีมชื่อคนนั้นนะแต่เป็นไทยแลนด์ตอนเป็นเด็กเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกภาวะควบคุมนะครับเพราะเราเป็นศูนย์หน้าเนี่ยแน่นอนเป็นศูนย์หน้าต้องโดนกองหลังเตะ ใช่ไหมฮะทีนี้พอมาติดทีมชาติปุ๊บเนี่ยอารมณ์จากที่อารมณ์ร้อนเปลี่ยนเลย เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงว่า เวลาแพ้เนี่ยแพ้ทั้งประเทศ
พี่ซิโก้นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นคนที่ทุ่มเทชีวิตให้กับฟุตบอลมาโดยตลอด แต่เชื่อไหมคะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเคยท้อแท้จนคิดจะหันหลังให้กับวงการนี้ แต่ในวิกฤตนี้ค่ะกลับเจอโอกาสก็คือทำให้เจอรักแท้นั่นเอง <laughs> สองเรื่องนี้เกี่ยวกันยังไงเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาคุยกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
มีแขกรับเชิญเพิ่มอีก 4 ท่านเลยนะคะ ให้น้องๆนะคะ ช่วยแนะนำชื่อจริงชื่อเล่นหน่อยค่ะ
ชื่อเพิร์ทกิตยาค่ะ ชื่อพราวอธิชาค่ะ
น้องพราวอธิชา
ชื่อเพิร์ลมุกตาภาค่ะ
ชื่อเพิร์ลและน้องล่ะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
อันนี้เป็นเมียจ๋าเป็นเมียจ๋าเด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่าคุณพ่อเป็นซุปตา รู้ไหมลูก รู้ไหม
เอเชียนเกมซีเกมเนี่ยคุณแม่คุณพ่อเราดังแล้วนะ
คุณพ่อหนูดังมาตั้งนานแล้วลูก
ดังมานานเลย
ไม่ทันได้ดู
ตอนนี้ไปโรงเรียนมีคนพูดถึงคุณพ่อบ้างไหมคะ
ก็มี
พูดว่าไง
บ้างคะ
แบบก็ฝากไปเชียร์ด้วยนะอะไร
ฝากให้กำลังใจ
ตอนที่พี่โก้เนี่ยประกาศแต่งงานเนี่ยสาวๆทั่วประเทศช็อกเลยนะคะเพราะไม่เคยเห็นข่าวว่าคบใครเลยนะคะไปปิ๊งกับศรีภรรยายังไงนี่ที่ปิดเงียบมากเลยนะ
แน่ๆรู้จักกันเพราะว่า เปิ้ลเนี่ยอยู่ที่สมาคมกรีฑาแล้วตอนนั้นเขาทำเว็บไซต์เขาต้องการทำเว็บไซต์สำหรับนักกีฬาที่มีชื่อเสียงเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมเขาก็ ตื้อ ตามแต่นี้เราก็เคยนัดเขาครั้งหนึ่งนะบอกว่ารับปากแล้วว่าจะให้สัมภาษณ์ ปรากฏว่าไปงานเลี้ยงให้เขารอประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเลย พอมาถึงปุ๊บเราก็ว่าเดี๋ยววันหลังค่อยเจอกันนะ เพราะมีความรู้สึกว่า ตอนนั้นงานค่อนข้างเยอะแล้วอีกอย่างนักข่าวก็มาสัมภาษณ์ใช่ไหมเราก็มีความรู้ว่า เฮ้ยเขาสัมภาษณ์อยากสัมภาษณ์ทำหนังสือจริงเหรอ
คือตอนนั้นถ้าเจ้านายไม่สั่งนะก็ไม่รอนะ
มีหมาย
มีหมาย
ต้องไปทำงานนี้ให้สำเร็จเลยก็เลยต้องรอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็คบกันมาเป็นเพื่อนกันมาเรื่อย
ๆเอาไม่ได้ปิ๊งปังกันเหรอ
ยังตอนนั้นยังครับเพราะว่า เราก็ยังเล่นฟุตบอลเล่นทีมชาติแล้วก็มีโอกาสไปค้าแข้งต่างประเทศ นะครับตอนนั้นไปที่อังกฤษทีนี้เราก็ไม่เคยเดินทางไปยุโรปใช่ไหมก็ พอดีคุณเปิ้ลเนี่ยก็จบที่เพิร์ธ เก่งภาษาอังกฤษเราก็เลยคิดว่าจะชวน ไปเป็นล่ามให้หน่อยแต่พอไปถึงก็เกิดปัญหาหลายอย่างเพราะว่าเราเป็นนักเตะคนเดียวที่เพิ่งไปเล่นที่อังกฤษเป็นคนแรกซึ่งเราไม่รู้ว่าวิธีการมันเป็นยังไงมันต้องมีเอเจนต์มันต้องมีผู้จัดการส่วนตัวมันต้องมีคนดูแลเรื่องการเงินต้องมีคนดูแลทุกอย่างเลยแต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปถึงปุ๊บเข้าเมืองไม่ได้ด้วย เพราะอะไรเพราะว่า เขาหาว่ามา
ทำงาน
หนีมาทำงานคุณเปิ้ลก็ไปช่วยเจรจาว่ากลายว่าเป็นคนดูแลเอกสารตลอดเลยใช่ใช่พอกลับจากอังกฤษเอเจนต์ให้ติดต่อ ให้ไปเล่นที่สิงคโปร์ก็เซ็นสัญญา2 ปี นะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นแชมป์อย่างเดียว นะครับคุณเปิ้ลก็อยู่ที่เมืองไทยนะเพราะว่าอยู่ในอาเซียนเราก็ไปได้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ปรากฏว่า ปีนั้นไทยนะได้มีโอกาส เข้า10 ทีมของเอเชียชิงแชมป์โลกที่จะไปบอลโลกใช่ไหมมาเล่นให้ประเทศทีมชาติมากปรากฏว่าได้แค่รองแชมป์ จากเซ็น2 ปี
เขาฉีกสัญญาเลย
เขายกเลิกสัญญาเลยทีนี้ก็เฟลครั้งที่2แล้วก็มีความว่า เห็นลูกบอลแล้วเบื่อเลย ไม่เอาเลยกับลูกบอลทีนี้ก็เลยตัดสินใจแล้วว่า น่าจะใช้ชีวิตครอบครัวนะนี่ก็เลยเริ่มมอง เปิ้ลแล้วเริ่มมองตอนที่เรามีชื่อเสียงเนี่ยเหมือนกับมี สวมโขนอะ ตอนที่เรามีชื่อเสียงทุกคนแบบ อาจจะเข้ามาหรือมีการพูดคุยกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ลำบากกับเรากับมีคนนี้ที่คอยช่วยเราตลอดเวลาที่ทำให้เรามีความว่าฟื้นจาก
ลูกดิดูลูกเล่าดิลูก
ซึ้งใช่ไหม ลูกภูมิใจ
ก็เลยตัดสินใจจะแต่งงาน
แล้วไปชอบ ซิโก้ตอนไหนเริ่มชอบ
หลังจากที่ช่วยเหลือกัน
สงสารนะแบบหมายถึงว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจากชอบมันสงสาร
เกิดจากความเป็นเพื่อนเห็นใจกันเข้าใจกัน
เห็นใจ ใช่
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวแต่งงานแล้วก็จะใช้ชีวิตมีครอบครัว กันไปแต่สุดท้าย มันยังไงคะพี่
ก็
แต่งงานกันเสร็จปุ๊บ
พอตัดสินใจแต่งงานปุ๊บเนี่ยก็ มีงานเลี้ยง
ในวันแต่งงาน
ในวันแต่งงานนะครับก็ประธานสโมสรที่เวียดนามเขาส่งแฟกซ์มาก่อนหน้าที่จะแต่งงานแล้วแหละเขาก็บอกว่าคนเวียดนามรออยากเห็น มาตีลังกาอยู่ที่เวียดนาม เราก็บอกว่าไม่ไปนะสุดท้ายแล้วมาแต่งงานปุ๊บเขาก็มาร่วม งานแต่งงานแล้วเอาของขวัญมาให้ แล้วเขาขอบอกว่าขอเวลาคุย5 นาทีเนี่ยเขาเพิ่งซื้อสโมสรใหม่มาเลยเขาเป็นนักธุรกิจเขาชอบฟุตบอลมาก เขาเพิ่งลงทุนไป40 ล้าน เขาอยากเชิญซิโก้ไปเตะ เราก็โอ้โหไม่อยากให้คนที่แบบรักฟุตบอลเสียใจ upset อะก็คือเศร้าอะก็เลยกลับมาคุยบอกว่า เอ๊ะเราเพิ่งแต่งงานแล้วก็เอ๊ะจะทิ้งเขาไปยังไงนะ
จะเอายังไงดี
นะเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเซ็นแค่4 เดือนนะแต่ก็เหมือนกับไปชิวๆไปคิดว่าไม่ได้ ไปตั้งใจจะไปเล่นหรอกไปแค่
4 เดือน
ไม่ให้เขาเสียหน้าแค่นั้นเอง4 เดือน แต่พอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าคนมารอรับที่สนามบินเป็นหมื่นคน ยังไม่ทันได้เตะเลยพอเห็นปุ๊บโอ๊ยทำไมบรรยากาศมันดีอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยมันสนุกมากในที่เวียดนามนะไม่เคยสนุกอย่างนี้มาก่อนเลย
นี่ไงมาหลอกเมียอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คือเราก็เลยคิดว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยเราก็ต้องทำงานเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวอยู่ดี นะฮะทีนี้เขาได้ offer ดี นะครับเขาให้ข้อเสนอดีก็ไม่อยากปฏิเสธ
อย่างพี่เปิ้ลเองอะอยู่สามีเราอะไปไกลขนาดมันต้องใช้ความเข้าใจมากๆนะพี่เอาอะไรมาเข้าใจพี่ไม่ห่วงอะสาวเวียดนามสวยๆทั้งนั้นเลย
คนไม่เคยมีลูกเลยเนี่ยแล้วเป็นแฟนเฉยๆเนี่ยอาจจะ แต่พอมีลูกแล้วอะต้องยอมรับเลยว่าพอมีลูกปุ๊บเนี่ย 100% ที่เคยอยู่กับแฟนเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่เขาแค่ 10% เอง
ฮะพี่น้อยไปเปล่า 10%
แล้วเรามาแบบมาทางนี้หมดเลยจนกระทั่งแบบ
อย่าลืมว่าคนหา
วันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะพูดขึ้นมาเฮ้ยลืมเขาไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเป็นคนที่คือเป็นทำงานด้วยแล้วก็
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกด้วย ก็แบบว่าดูแลเท่าที่จะทำได้ดูแลสามีเท่าที่จะทำได้แต่ว่าไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้น
มีครั้งหนึ่งนะที่กลับมาตอนเบรก นะครับก็ปีที่5แล้วแหละตอนเบรกพวกคนเล็กเนี่ยไม่สบาย ทีนี้เขาก็ร้องให้ทั้งคืนนะก็เลยกลับมาแล้วก็มาเจอเคสนี้คุณเปิ้ลบอกว่าจะเลี้ยงตั้งแต่อาจจะให้อุ้มนะถ้าอุ้มเนี่ยจะไม่ร้อง ก็เลยแบ่งกันก็คือจาก6 โมงถึงเที่ยงคืน ให้คุณเปิ้ลนะแต่เราจะต่อเพราะเราคิดว่าเราฟรี เที่ยงคืนถึงเช้า เจอวันเดียวเลย
ไข้ขึ้น
โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้ โอ้ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยเราก็กลับมานั่งทบทวนว่าโอ้โหเนี่ยเลี้ยง3 คน5 ปี เราเตะบอลโอ้โหเราแค่อุ้มแค่ คืนเดียว เลิกเล่นเลย ถามว่าบิวไหมใจบิวไหมใจบิวแต่ เพื่อรักษา4 คนนี้ไว้เพราะไม่งั้นเนี่ย นะครับเราคงไม่เห็นบรรยากาศตอนเป็นเด็ก ก็เลยตัดสินใจเลิกอำลา การเล่นฟุตบอล ตอนแรกเนี่ยอยากได้ลูกชายแต่พอมีลูกสาวปุ๊บ เปลี่ยนเลย เพราะว่าลูกสาวขี้อ้อน
พ่อโก้ดุไหมคะ
ดุค่ะ
ดุ
สอนอะไรบ้าง
ไม่ให้ทะเลาะกัน
ไหนใกล้ถ้าทะเลาะกันต้องทำไงลูก
ตี
พ่อตีเจ็บไหม
เจ็บมากตอนนั้นคุณพ่อจะตีหนูแล้วหนูไม่ยอมหนูก็นั่งลงแล้วก็ ฟาดตรงนี้เลยตรงเอว
โอ้ยฟ้อง
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหม
มีใครจะฟ้องอะไรอีกไหมลูก
สิ่งที่อยากจะให้ลูกเป็นมากที่สุดคือ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนเก่งแต่ขอให้เป็นคนดีของสังคม พี่โก้เองก็พยายามทำตัวอย่างเหล่านี้ให้น้องๆโดยการที่พี่โก้ตอนนี้เองเปิดมูลนิธิด้วย
ก็คือเรา
มูลนิธิอะไรคะ
มูลนิธิซิโก้นะครับก็เราอยู่กับทีมชาติมาเราก็ทำงานให้กับสังคมมาตลอดทีนี้เราก็เอาตรงนี้ให้ลูกเห็น พอมาถึงช่วงหนึ่งเนี่ยเราเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมฮะเราก็คิดว่าถ้าเรามีมูลนิธิเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนน้องๆให้มาเล่นฟุตบอลได้ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราเคยใฝ่ฝันอยากเจอพี่ๆทีมชาติอยากจับมืออยากขอลายเซ็นแต่วันนี้เราเป็นทีมชาติแล้วเราเป็นฮีโร่ของใครหลายๆคนเนี่ยเรากลับไปหาเขาเนี่ยมันง่ายกว่าเขามาหาเราก็เลยคิดว่าพอเรามีมูลนิธิปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามพาเพื่อนๆที่เป็นอดีตทีมชาติเป็นทีมชาติเนี่ยไปทำคลินิกสอนทั่วประเทศ
ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จน้องๆหลายคนก็เฝ้ามอง มีอะไรอยากจะบอกน้องๆว่าวันหนึ่งพวกเขาอยากจะประสบความสำเร็จบ้างเขาต้องทำอะไร
ซิโก้เองเนี่ยเอาฟุตบอลในการหาเลี้ยงชีพ ซึ่งเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครอยากให้ลูกเล่นฟุตบอลเล่นกีฬาเพราะว่ามันไส้แห้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะไม่รู้ไม่มีอนาคต แต่วันนี้เนี่ยฟุตบอลสามารถเลี้ยงชีพแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการได้เห็นมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองจากฟุตบอลถ้ารักจะทำอะไรเนี่ยทำให้จริงจังอย่างพี่โก้ก็รักฟุตบอลก็เอาฟุตบอลเป็นต้นทาง นะครับซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริตและเป็นอาชีพที่มีเกียรติเพียงถ้าคนไหนที่เก่งๆแล้วมีความรู้ความสามารถมาเป็นทีมชาติต่อไปก็ยังทำอะไรให้กับประเทศชาตินะครับ
ถ้ารักจริงก็ต้องทุ่มเทแล้วก็ทำจริงๆไม่ใช่ทำเหยาะๆแยะๆเล่นๆแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จแสดงว่าตัวเองยังไม่ได้ลงมือทำเลยเนาะพี่โก้เนาะ
ได้ เรียกว่าประสบการณ์นะคะในการเป็นนักกีฬาที่ดีนะคะเป็นโค้ชที่ดีนะคะของพี่ซิโก้นะคะแล้วก็ครอบครัวที่น่ารักนะคะพี่เปิ้ลด้วยโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลนะที่เก๋ๆรายการ
ขอบคุณทั้งครอบครัวเลยค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้พบกับเรานะคะสมาคมเมียจ๋าได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมียไม่มาก็เพราะว่า เมียไม่มี เมียมี
Polyplus จัดให้